สวัสดีค่ะ คลิปนี้เอาใจชาว Disney Lover ใครที่เป็นสาวกดิสนีย์แบบติ๋ว รับรองว่าต้องถูกใจสิ่งนี้ เพราะวันนี้ติ๋วจะมาแมทชุด ห้าวัน ห้า ลุคกับกระเป๋าลิขสิทธิ์ดิสนีย์แท้ ส่วนตัวติ๋วนะคะเป็นสาวกดิสนีย์อยู่แล้วค่ะ ด้วยความที่เราโตมากับการ์ตูนดิสนีย์ตั้งแต่เด็ก และกระเป๋าที่ติ๋วเลือกมาในวันนี้นะคะ น้องเขาเป็นตัวการ์ตูนที่ติ๋วชอบทุกเรื่องเลยค่ะและที่สำคัญวันนี้นะคะ ติ๋วจะมาบอกร้านลับที่เขาขายดิสนีย์แท้ราคาไม่แพง เหมือนยกดิสนีย์แลนด์มาไว้ที่บ้าน นั่นก็คือร้าน SkyBlue ค่ะ เราไม่ต้องบินเองไปไกลถึงดิสนีย์แลนด์ก็ฟินได้ เพราะวันนี้เขามีจำหน่ายที่ไทยค่ะ เดี๋ยวติ๋วจะแปะร้านเขานะคะ ให้ใต้คลิปนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถไปซื้อตามกันได้นะคะ แล้วก็ใครที่เป็นสาวกดิสนีย์นะคะ จะพลาดได้ยังไงกับกระเป๋าคอลเลกชันที่ติ๋วจะมาฝากในวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาแมทชุด ห้าวัน ห้า ลุคกันเลยค่ะสำหรับลุคแรกนะคะ เป็นลุคที่ติ๋วใส่อยู่ค่ะ เพราะว่ากระเป๋าใบแรกที่ติ๋วจะเอามาอวดเพื่อนๆนั่นก็คือกระเป๋าน้องหมีภูแบบนี้ค่ะทุกคนน้องเขาน่ารักมากอะให้ดูใกล้ๆนะคะ ติ๋วก็เลยเลือกเสื้อสีเหลืองนะคะ แบบนี้มาใส่กับน้องเขาสำหรับลุคแรกนะคะ ก็จะมีความแบบว่าขี้เล่นให้เหมือนน้องหมีภูแล้วก็เลือกเสื้อสีเหลืองให้ดูอ่อนกว่ากระเป๋าจริงนะคะ กระเป๋าเป็นสีเหลืองออกแบบสีเหลืองเข้มแล้วติ๋วก็เลยเลือกเป็นเสื้อไหมพรมสีที่มันอ่อนลงมาจากกระเป๋าหน่อยเพื่อแมทกับน้องหมีภูเข้ากันมากๆเลยนะคะ ตัดด้วยกางเกงเอวสูงตัวนี้ค่ะ เป็นสีออกแนวแบบ neutral สีแบบ neutral สีน้ำตาล ไม่เข้มและไม่อ่อนจนเกินไปเป็นสีที่กำลังดีใส่เข้ากับเสื้อสีเหลือง แล้วก็แมทกับกระเป๋าสีเหลืองน้องหมีภูคือน่ารักมากๆได้ลุคที่แบบแอบเซ็กซี่นิดนึงด้วยเสื้อไหมพรมเปิดไหล่แล้วก็พอใส่กับกระเป๋าน้องหมีภูคาดอกเข้าไปนะคะ เป็นอะไรที่ตัดความเซ็กซี่ด้วยความขี้เล่นน่ะมันดูแบบน่ารักแล้วก็ดูสดใสมากๆเลยนะคะสำหรับลุคนี้ก็เป็นลุคที่ติ๋วชอบมากๆเลยค่ะ เหมาะกับลุคแรกใส่ไปกับวันจันทร์สีเหลืองอะไรอย่างนี้นะคะ ไซส์แบบกำลังดีกระทัดรัดเลยค่ะ แล้วก็เขามีช่องยิบช่องย่อยให้เราใส่ของได้เยอะมาก ติ๋วจะเปิดช่องกระเป๋าต่างๆให้ดูนะคะ ด้านหน้าเขาก็คือแบบ ใส่ของได้จริง ใส่ของได้เยอะ แล้วดีไซน์เขาก็แบบน่ารักดีไซน์ดีคุณภาพดีนะคะ เขาดีไซน์มาแบบใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะทุกคน ราคาก็สามารถเอื้อมถึงราคาน่ารักน่าเลิฟสำหรับลุคที่สองนะคะ ติ๋วเลือกเป็นกระเป๋าใบนี้ค่ะ เป็นหมีภูเหมือนกัน แต่เป็นหมีภูที่เป็นสีเบอร์กันดี้ แล้วก็ ออกแนวแบบดีไซน์มาแบบมินิมอลนะคะ แนวแบบว่า casual ที่มันใช้ได้ในชีวิตประจำวันมากขึ้นนะคะ เพราะว่ามันเป็นกระเป๋า basic ของผู้หญิงเลยเนาะแบบเนี้ยที่สาวๆทุกคนก็คงแบบมีมีกัน แล้วก็ใส่ของได้เยอะนะคะ มีช่องแบบเยอะแบบกว้างอะค่ะ มีช่องกว้างพอสมควรนะคะ แล้วก็มีซิปตรงกลางสามารถแบบใส่ผ้าเช็ดหน้าใส่แมสหรือว่าใส่เงินใส่แบงค์ใส่เหรียญอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ ติ๋วชอบดีไซน์ของกระเป๋าใบนี้นะคะ เพราะว่าติ๋วรู้สึกว่ามันใช้ง่ายแล้วก็มันกระทัดรัดเนี่ยค่ะเหมาะมือนะคะ เขามีสายน้องหมีพูตรงนี้ให้ด้วยนะคะ น่ารักมากๆเลยนี่ดูนะ ก็ตัวนี้นะคะสามารถเอามาสะพายไหล่ได้นะคะ เขาจะมีสายให้แบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีอีกสายหนึ่งเป็นสายโซ่แบบนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ พอสะพายไปกับชุดที่ติ๋วเลือกมาวันนี้นะคะ ก็จะแบบเข้ากันมากๆเลยลุคที่สองนะคะ ติ๋วเลือกมาเป็นเสื้อ crop สีม่วง แล้วก็ช่วงอกนะคะ เป็นแนวแบบมีระบายแขนตุ๊กตา น่ารักมากๆ เสื้อ crop สีม่วงตัวนี้นะคะ ตัดกับกระเป๋าสีเบอร์กันดี้อย่างดีเลยค่ะ และกระเป๋านะคะ ดีไซน์เขาคือเข้ากับลุคนี้มากๆนะคะ ติ๋วก็เลยเลือกกางเกงนะคะ เป็นสีพื้นสีออกแนวแบบ neutral สีครีมนะคะ แล้วมันก็ตัดกันกับกระเป๋าได้พอดีเลย พอ match ลุคนี้แล้วรู้สึกมันจะเป็นอะไรที่แบบเป็นแนวแบบ neutral look มากๆเลยนะคะสำหรับลุคที่สองติ๋วก็ชอบมากๆเช่นกัน ลุคที่สามนะคะ ลุคที่สามติ๋วเลือกเป็นลุคที่ง่ายๆ ก็คือเป็นชุดเดรสสีขาวนะคะ เพราะว่าติ๋วจะมา match กับนี่ค่ะกระเป๋าใบนี้นะคะ เป็นน้อง Lilo and Stitch ค่ะ ติ๋วชอบใบนี้มากๆเลยนะคะ เป็นกระเป๋าที่เหมาะกับสายลุยแล้วก็สายแบบมินิมอลน่ารักหน่อยนะคะ ตัวนี้ก็คือแบบมันเป็นทรงที่กระทัดรัดนะคะ เขาดีไซน์มาให้เราใช้งานง่ายนะคะ แล้วก็ขนาดของเขากระทัดรัดกำลังดีน่ารัก เหมาะกับชุดเดรสสีขาวมาก เหมาะกับเป็นสาว cute ๆน่ารักสไตล์เกาหลี สาวขี้เล่นใส่ไปคาเฟ่ใส่ไป ใส่ไปติ่งเกาหลีอะไรอย่างนี้ก็ได้นะจ๊ะ ก็คือติ๋วชอบมากๆนะคะสีฟ้ามันก็จะตัดกับชุดเดรสสีขาวนะคะเดี๋ยวติ๋วเปิดข้างในให้ดูนะคะ นี่นะคะช่องข้างในของเขานะ เขาก็จะมีซิปด้านในอีกทีหนึ่งนะคะ นี่สามารถใส่ของข้างในได้อีกทีนึง ติ๋วก็ชอบน้องสตีฟมากๆค่ะ เคยมีคนทักว่าติ๋วหน้าเหมือนสตีฟด้วยอะ <laughs> แล้วก็เขาจะมีให้เราสะพายข้างหลังด้วยนะคะ นี่สามารถเอาสายที่เขาให้มานะคะสะพายด้านหลังได้ด้วยนะคะ มาถึงลุคที่สี่ค่ะ ลุคที่สี่นะคะ ติ๋วจะ match กับกระเป๋าน้อง Chip and Dale ค่ะ ดีไซน์เขาจะคล้ายๆใบเมื่อกี้นะคะ แต่มีความเป็นกระเป๋าเป้จริงๆมากกว่า แล้วก็ใบใหญ่กว่าสีดำนะคะ ซึ่ง ทรงเป้ก็คือเราก็ไม่ต้องพูดถึงเลยเนาะว่าเขาใส่ของได้เยอะมากๆเลย อันนี้คือสามารถใส่เสื้อผ้าขนาดย่อมๆนะคะ ใส่ขึ้นเครื่องหรือว่าใส่ไปฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ยคือได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือติ๋วเอามา match กับเป็นเสื้อ crop สายเดี่ยวแขนหนึ่งอีกแขนหนึ่งจะเป็นแบบว่าปัดไหลลงมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เป็นสีฟ้าขาว ซึ่งติ๋วว่าลุคนี้ถ้าจะใส่กับกระเป๋าสีฟ้าไปเลยอ่ะมันจะดูกลืนกันจนเกินไปนะคะ ติ๋วก็เลยเลือกเป็นกระเป๋าเป้สีดำน้องชิปกับเดลตัวนี้แทนนะคะ เพื่อที่ว่ามันจะได้ตัดกับสีฟ้าไม่ดูเป็นสีฟ้าที่เลี่ยนจนเกินไป แล้วมันก็ได้ลุคที่แบบสามารถขึ้นเครื่องได้ ใส่ชุดนี้ขึ้นเครื่องเลย ใส่ไปถ่ายรูปตามคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยคือได้เลยนะคะก็ลุคที่สี่ก็ถือว่าเป็นลุคที่น่ารัก cute ๆอีกแล้วค่ะ แล้วก็ออกแนวแบบลุยๆหน่อยประมาณนี้นะคะ และก็มาถึงลุคสุดท้ายกันแล้วนะคะ ลุคที่ห้านั่นเองนะคะสำหรับลุคที่ห้าติ๋วก็เลือกเป็นชุดเป็นจัมสูทขาสั้นนะคะ จากโพเมโลค่ะ ลุคนี้ก็คือง่ายๆเลย แล้วก็ดูเรียบหรูนะคะ เรียบหรูดูแพงดูน้อยแต่มาก ให้เหมาะกับกระเป๋าดิสนีย์ใบนี้ค่ะ เพราะว่ากระเป๋าดิสนีย์ใบนี้นะคะ เป็นของเดลนะคะ น่ารักมากๆ เขาจะมีสายพันธุ์ให้แบบนี้นะคะ เป็นชิปกับเดล คือน่ารักมาก สีเหลืองแนวแบบคัสตาร์ดอะไรเงี้ย แต่มันไม่เข้มถึงเหลืองคัสตาร์ดนะคะ จริงๆ คือใส่กับเสื้อตัวนี้ก็เหมาะนะคะ แต่ว่าติ๋วเลือกให้ดูแบบเรียบหรูดูแพงให้เข้ากับชุดสีขาวของโพเมโลตัวนี้ที่ติ๋วเลือกมานะคะสำหรับกระเป๋าใบนี้นะคะ เขาจะมีกระเป๋าเล็กแบบนี้แถมมาให้ด้วยค่ะ นี่น่ารักไหมน่ารักมาก สาวกของน้องเดลจะต้องชอบสิ่งนี้นะคะเขามีสายสะพายให้มาด้วยนะคะ แต่ว่าติ๋วก็ไม่ได้แกะออกมาสะพาย เพราะว่าติ๋วคิดว่ากระเป๋าแบบนี้มันเหมาะกับเป็นกระเป๋าถือแบบนี้มากกว่าเนาะ แล้วก็ด้านในนะคะเขามีช่องเยอะมากๆ นี่มีช่องใส่ธนบัตรแบบนี้ แล้วก็มีช่องซิปตรงนี้นะคะ ที่มันแบบโอ้ใส่ของได้เยอะมากๆเลยใบนี้ คือจุกๆเลยค่ะ แล้วก็ดีไซน์เรียบหรูดูแพงนะคะ ใส่ไปทำงาน หรือว่าใส่ไปคาเฟ่ไปไปแบบเดินห้างไปเดินสยามอะไรเงี้ย คือได้เลยน่ารักลุคนี้ก็คือออกแนวแบบเรียบหรูดูแพงนะคะ ยังไม่หมดนะคะทุกคนนอกจากกระเป๋าต่างๆที่ติ๋วเอามา match กันแล้วนะคะ ก็ยังมีกระเป๋าสตางค์ค่ะนี่ค่ะใบนี้นะคะ เป็นน้องหมีภูสีเหลืองน่ารักตะมุตะมิติ๋วชอบตรงนี้มากเลยมีเป็นหน้าน้องหมีภูนะคะ แล้วเขาก็มีนี่ค่ะที่คล้องมือแบบนี้นะคะ ดีไซน์มาให้เราหมดแล้ว เรามีหน้าที่แค่เอามาประกอบนะคะ สายคล้องมือแบบนี้ได้ด้วยนี่ น่ารักจังเลยอ่ะโคตรน่ารักเลย ดูสิ ใส่ได้เยอะใส่นามบัตรใส่แบงค์ใส่เหรียญได้เลยนะคะ ของมันต้องมีนะคะ แล้วก็สำหรับสาวกดิสนีย์คนไหนนะคะ ที่อยากเข้าไปช็อปสินค้าเพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้าไปช็อปตามลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ติ๋วจะแปะลิงก์ไว้ให้ทุกคนนะคะ กระเป๋าดิสนีย์แท้ที่ติ๋วเอามาให้เพื่อนๆดูวันนี้ทั้งหมดก็คือมาจากร้าน SkyBlue นั่นเองนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนะคะ แล้วก็ฝากไปติดตาม ไอ จี ติ๋วด้วยนะคะ ไอ จี tewfortew ค่ะสำหรับวันนี้ต้องไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ